วันนี้เป็นงานปริ้นนะครับปริ้นบิลสำหรับร้านอาหารนะครับ ร้านชาบูไว้สำหรับติ๊กรายการอาหารนะครับ อันนี้ก็ เป็นร้านชาบูนะ อันนี้ปริ้นมาเรียบร้อยนะครับ โดยวันนี้แนะนำกระดาษที่ใช้นะครับ กระดาษตัวนี้เลยกระดาษโอเคห่อสีเหลืองตัวนี้นะครับ ใช้ค่อนข้างกระดาษหนานะครับ วันนี้ ตัวนี้ค่อนข้างกระดาษหนา จนแบบ อันนี้บางล็อตก็ เราต้องลองดูนะครับ แต่ล็อตนี้ที่ซื้อมาก็คือว่า กระดาษค่อนข้างหนาเหมือน 80 แกรมได้เลยนะครับ กระดาษไม่บางขาวด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ยับง่ายนะครับ บางตัวนะ 70 แกรมซื้อมาแล้วยับง่าย วันนี้ลองใช้โอเคนะครับ ก็โอเคจริง ๆ นะครับ ถ้าใครสนใจตะกร้าด้านล่างนะครับปักไว้ให้แล้วลองเลือกดูนะครับ ถ้าสนใจใช้นะครับ นี่คือกระดาษนะสำหรับงานที่ขึ้นในห่อเลยก็คือสำหรับปริ้นเครื่องปริ้นเครื่องถ่ายเอกสารได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้กระดาษ โอเคนะครับ การงานปริ้นก็นี่เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองดูในตะกร้าได้เลยนะครับ